สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมของกฤษดากู๊ดค่ะทุกท่านนะคะ วันนี้เรามานำเสนอในส่วนของรถ Isuzu mu-7 ตัว Primo Super Titanium เครื่อง 3,000 ดีเซล ราคาแค่ 469,000 บาท คันนี้นะคะโปรโมชั่นเลยสำหรับลูกค้าเครดิตดี เนาะสำหรับลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์เลยนะคะผ่อนอยู่แค่ประมาณ 8,000 กว่าบาทเท่านั้นเอง ได้ Isuzu mu-7 คันนี้ไปใช้สีขาวมุก นะคะ ต้องบอกก่อนว่ามันเป็นสีขาวมุกเนาะตัวเครื่องของเขาเป็นเครื่อง Common Rail VGS Turbo นะคะ ตัวนี้จะบอกว่ามันมีความประหยัดน้ำมันมากขึ้นกว่าตัวเก่าเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันเนาะตัวนี้เขาเป็นชุดแต่งรอบคัน ตัวนี้มาพร้อมกับอันนี้ เราจะบอกว่าตัวอื่นอาจจะไม่มีแต่นี่ค่ะ กล้องหน้ารถ มันมีทั้งกล้องหน้าแล้วกล้องหลัง พร้อมกันเลย แล้วออปชั่นข้างในโอ้โหอย่างนี้ค่ะ จัดเต็มจริงๆ เดี๋ยวพาไปดูตั้งแต่หน้าก่อนเนาะอ่ะเราให้ดูนะคะ สเกิร์ตรอบคัน มีไฟตัดหมอก แต่ส่วนตัวนี้ มิวเซเว่นเครื่อง 3,000 ดูสิคะ จมูก 4 ล็อกเลย เนาะแม็ก เป็นแม็กลมดำ นะคะ เป็นแม็กลมดำของโรงงานนะ ตัวนี้แม็กลมดำของโรงงานขอบ 16 มาพร้อมกับบันไดข้าง เห็นไหมคะ มาพร้อมกับบันไดข้างเลย บันไดข้างสองข้างเป็นของแท้ของศูนย์ กระจกมองข้าง มีไฟเลี้ยว กันศาสตร์ก็เป็นตัวของมิวเซเว่นเห็นไหมคะ มีโลโก้ทุกอย่างเลยจะแบบว่าครบจริงๆ มาพร้อมกับส่วนของ rack หลังคาค่ะ rack หลังคาตัวนี้เราไม่ถอดออกนะ เราแถมให้ไปเลยนะจ๊ะลูกค้า ไฟท้ายเห็นไหมคะ เคยเห็นไฟท้ายของตัว มิวเซเว่นตัวเก่าไหมจะไม่ใช่รุ่นแบบนี้นะคะ ลองไปเปรียบเทียบดู ตัวนี้นะคะ ไฟท้ายเขาเห็นไหม2หยัก ตรงนี้3หยัก นะคะ แล้วก็ไฟสีแดงคือไฟหรี่อย่างเงี้ย จะมีความยาวขึ้นกว่าตัวเดิมตัวเก่า นะคะ จะมีความยาวขึ้นเนาะไฟเบรกดวงที่3มีพร้อมเนาะเห็นไหมคะแล้วเรามาดูด้านในกันดีกว่าเนาะจะบอกว่าเขาดีไซน์มาเพื่อเป็นรถ7ที่นั่งจริงๆ ตรงนี้มันสามารถพับเบาะได้ นะ มันสามารถพับเบาะได้ แล้วก็ตัวนี้เห็นไหมคะ มันเป็นมือจับ สำหรับคนที่นั่งด้านหลังตัวนี้มันจะเอาเบาะขึ้นเบาะลงได้เนาะตัวนี้นะนี่บอกเลยว่ามันเป็นแอร์3ตอน เราจะบอกก่อนนะว่าเขามีไฟหน้าไฟท้าย ตัวนี้สะดวกสบายมันสามารถพับขึ้นได้อีกชั้นหนึ่งเพื่อที่ว่าตรงนี้จะสะดวกสบายในการวางของสัมภาระได้เยอะเลยนะเดี๋ยวไปดูด้านในกันค่ะว่าด้านในมันมีอะไรบ้างเครื่องเล่นเป็นจอทัชสกรีนนะคะลูกค้านี่เห็นไหมคะ สามารถกดทัชสกรีนได้นะอย่างนี้นะ เป็นจอทัชสกรีนนะคะแล้วมีกล้องหลังด้วยนะดูการใช้งานของเขานี่เกียร์ เห็นไหมช่องวางของเกียร์นะคะสภาพนี่ดีพร้อมใช้งานจริงๆนี่แล้วปุ่มกดทุกอย่างมีพร้อมนะคะ ปุ่มแอร์ด้านหลัง เนาะ นี่แล้วดูไฟเขา ไม่ต้องห่วงนะว่ามองไม่เห็น ไฟเขาค่อนข้างมีความใหญ่มากนะคะดูด้านข้างของเขานะคะตัวนี้เขาเป็นตัวไทเทเนียมมือจับหรือทุกอย่างเขาจะเป็นสีน้ำตาลเข้มสีดำอ่ะออกน้ำตาลเข้มดำอ่ะค่ะเนาะ แล้วเราให้ดูก่อนนี่ตัวนี้พิเศษยังไง มีจอหลัง นะคะตัวนี้เนาะมีจอหลังนี่ต่อกับเมื่อกี้เลยจอข้างหน้าเป็นแบบไหนจอแบบนี้เลยเนาะ นี่ค่ะใช้งานได้จริงนะคะใช้งานได้ไม่ว่าจะจอหน้าจอหลังเห็นไหมคะจอเดียวกันกับตัวด้านหน้าเลยใช้งานได้จริงเนาะดูพรมเห็นไหมคะเราจะบอกก่อนนี่ มีพรมอีกหนึ่งชั้นสำหรับจากสักหลาดของเขาแล้วเห็นไหมคะดูเลยว่าลูกค้าใช้งานเป็นยังไงสะอาดแน่นอนนี่เห็นไหมคะช่องใส่แก้วไม่ว่าจะอยู่ด้านหลังจะมี ด้านหน้าเขามีช่องใส่แก้วแล้วนะคะด้านหลัง ไม่ใช่ว่าใส่ได้อันเดียวตรงนี้เนาะส่วนมากจะมีแค่ที่เดียวนะคะตรงนี้เรามีช่องใส่แก้วอีกที่หนึ่งด้วยนะตรงนี้เลยนะจ๊ะนี่สำหรับวันนี้นะคะฝากไว้ด้วย Isuzu คันนี้ค่ะไปแล้วนะจ๊ะสวัสดีค่ะ
ปิดไลน์นะมัน